เนี่ยค่ะ จะร้องเพลงซึ่งคุณครูเอื้อร้องเลยนะคะเสียดายบัว ฝึกมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ตั้งแต่อยู่ม สี่ ครับ
อ๋อแล้วตอนนี้อยู่ชั้นอะไรคะ
ตอนนี้จบแล้วครับ
จบแล้ว
อายุสามสิบแล้วครับ
แล้วมือนี่ไปทำอะไรมา
ฟอกไตครับผม
ฟอกไตอายุเท่าไหร่เนี่ย
สามสิบครับ
สามสิบทำไมถึงเป็นโรคไตเร็วจังแปลว่าเป็นผู้ใหญ่
เป็นเบาหวานแต่เด็กครับ
อ๋อ คุณพ่อคุณแม่
แม่เป็นครับ
อ๋อได้สืบทอดมา
ได้สมบัติจากแม่มา
ฟอกไตนี่ค่าใช้จ่ายสูงนะคะเท่าที่ทราบ แล้วก็ไปโรงพยาบาลเอกชนหรือว่าโรงพยาบาล
ของรัฐครับ
รัฐ ของรัฐนะคะฟอกครั้งเท่าไหร่คะ
ครับ อันนี้เบิกได้ครับ
เบิกได้นะเอาโชคดีของมันทำงานนะคะ
ครับ ทำงานเป็นทหารอยู่ครับ
เป็นทหารอยู่นะคะก็มาร้องเพลงนะคะเผื่อว่าจะยึดเป็นอาชีพได้วันหลังนะคะ
ครับ
ถ้าใครมีสนามให้ร้องนะคะเวทีนี้มีนักร้องเยอะเลยตั้งแต่อะไรนะสี่ห้าขวบ
ครับ
จนกระทั่งถึงเจ็ดสิบอะค่ะ แต่คนนี้ไม่รับนะคะเล็กไปแล้วไม่มีใครรับนะคะขอบคุณค่ะเชิญร้องเพลง
ครับขอบคุณครับ พิษโช เพียนสมสว่างลา สาอุราสา จิต พิศวง ดูยิ่งงามสามสงวน นวลอนงามสวดทรง สารพัด มัด ฤดี เสียได้ดอกบัวงาม และดูสามสิ้นสี ความชะแลมของแก้มเทวี คมสีบัวสดหมดงาม นวลนางเนบน้ำงามเนน วน ดูอยู่บัวยวนชวนพิษ จิตวาบวา ระอวบอ่อนเอวงาม นางเมื่อนงราม เดินความงามสาวรุ่น นรุ่นนี้ เสียดายดอกบัวงาม แลดูสามสิ้นสี ความเฉลิมของแก้มเทวี คมสีบัวสด หมดงาม
ต้องยืนพูดกันตรงนี้แล้วนะคะเพราะว่าไมค์อยู่ตรงนี้
ค่ะ
ค่ะเอ่อผู้ที่ร้องเพลงนี้ก็คือคุณเชี่ยวชาญสมบัติเทพหรือน้องเอ็ม
น้องเอ็มค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเอ่อตะกี้นี้พอดีกำลังให้สัมภาษณ์ ไทย พี บี เอส อยู่ก็เลยยังไม่ได้ทราบเรื่องราวของน้องเอ็มนะคะ
คือน้องเอ็มเนี่ยป่วย แล้วก็ต้องเปลี่ยนไต
ค่ะ
ค่ะ
จะร้องเพลงเพราะ
เป็นทหารเบิกได้แต่ส่วนที่เบิกไม่ได้ใช้ถึงสี่แสนบาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะพวกเราใครทำอะไรกันได้ก็กำลังช่วยน้องเอ็มกันนะคะ
นะคะ
ถ้าใครสมัครใจจะช่วยน้องเอ็มก็เรียนเชิญนะคะสุดแท้แต่ความสมัครใจค่ะน้องเอ็มเป็นเด็กดีเด็กน่ารักของวงการค่ะ
ค่ะ น้ำใจก็หลั่งไหลมานะคะ เพราะพวกเราคงจะต้องเป็นกำลังใจให้น้องเอ็มนะคะแล้วก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงพิทักษ์ปกปักรักษาน้องเอ็มนะคะ ให้
อ๋อ
หายจากโรคภัยไข้เจ็บเขาจะมีคอนเสิร์ตของเขาเอง
สุเทพวงแหงจัดให้เพื่อ
อ๋อคุณสุเทพวงศ์กำแหง
ไปหาผ้า หาผ้าเปลี่ยนไต
ค่ะ ค่ะคุณสุเทพวงศ์กำแหงจะจัดคอนเสิร์ตให้ที่เฉลิมกรุงนะคะวันที่เท่าไหร่คะ
ห้าค่ะ
สิบห้า มีนาคมนี้ไปซื้อบัตรกันหน่อยนะคะเงินรายได้นั้นเนี่ยคุณสุเทพจะจะจัดเพื่อหาเงินรายได้
ช่วยน้องเอ็ม
ช่วยน้องเอ็มในการ
เปลี่ยนไต
เปลี่ยนไตค่ะ
ส่วนที่เบิกไม่ได้ใช้ถึงสี่แสน
สิบห้านะคะสิบห้า มีนาคมนะคะ
ค่ะ
ที่ ที่เฉลิมกรุงค่ะสิบห้า มีนาคมที่เฉลิมกรุงนะคะไปช่วยกันคนละไม้ละมือนะคะ เวลาเหรอคะน่าจะเป็น
น้องเอ็